อะไรครับ พาพี่พาน้องมา เลาะเบิ่งเขาครับ
เบิ่งข้าวเบิ่งหญ้า
สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้ในช่วงสายๆครับประมาณสิบโมงแล้วแหละสิบโมงกว่า มาเลาะเบิ่งนาครับ นี่แหละครับทั้งนี้เป็น ของนาซักนาไร่แหละครับทั้งนี้สามไร่ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนี้ก็หน้าอีกเจ้าหนึ่งครับ โอ้เบิ่งด้วยครับ เขากำด้วยนั่น
<laughs>
<laughs> มันสิเปรียบเทียบได้ครับนี่ว่าทั้งฝั่งของนาซักนี่หญ้าบ่บ่หลายครับ
แต่ก็มีคือกัน
แต่ฝั่งทางขวานี่อีกหน้าอีกเจ้าหนึ่ง หญ้ากับเขานี่พอๆกันเลยพี่น้อง
หญ้างามกว่าข้าว
แบบ ขึ้นมาหนาตึบเลยหญ้านี่ครับเขาเอิ้นหญ้าเขากำครับนี่
อืม
มันจะเป็นห่วงคล้ายๆห่วงเขาครับสีม่วงๆมันก็เลยเอิ้นตาม ตามตามดอกมันเนาะ ทางของนาซักก็หลายอยู่พี่น้องครับว่า นาสำของเขา พี่นี่มาเบิ่งกะเออมีแห้งอยู่ครับเห็นเขาถอกมาแล้ว สิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งสักสามหน้าครับ หน้านี่ก็เขาบ่ปานใดหญ้าก็หลาย แต่งานฟังนี่ครับ เนี่ยเบิ่งมีแต่เขาครับบ่ค่อยมีหญ้า นี่ครับ คิดว่าสิขายให้ติดเอาไว้จะตากให้เขาปลูกใหม่นี่ แต่เบิ่งเขาเม็ดน้อยก็หลายเลยนี่ เขาแซมเขาพ่นหลายครับหลายก็ ก็เอาไว้อีกปีหน้ามันก็สิพ่นไปเรื่อยครับ เนาขายเบิดเอาซื้อเขาปลูกใหม่ก็เอาไว้จะเป็นแนวต่อไปก็ดีครับ ถุงปุ๋ยก็เบิดไป สามถุงสี่ถุงพุ่น เห็นเห็นเขาทอก็มีแห้งแล้ว อีกว่าพ่อเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ไปพระพี่พี่น้องไปบอกอีกหน้าหนึ่งครับ เบิ่งบรรยากาศ ช่วงสายๆ แดดร้อนๆ
เพนเพน
ครับสิประมาณหาโมงอะไรเนาะหาโมงเช้าแหละ เออ ช่วงเขานี่แหละเบิ่งแล้วก็ แง่อยู่ ห้อยนกบ่อย พี่น้องมาอีก หม่องหนึงแล้วครับ หม่องนี้ก็ หน้านี่ก็ของ ยายลี่แล้วเป็นคนเฮ็ดครับ แต่ว่าก็ เขาก็งามอยู่หญ้าก็หลายคือกันครับจะเป็นเป็นหญ้ากระโดด หญ้ากระโดดก็บ่ บ่บ่ใช่ปัญหาครับ เม็ดหญ้าน้อยๆครับ บางเทื่อครับกำลัง เขาน้ำนมครับมันหัวบ่ทันกองอยู่ กำลังสอดออกมา พุ่นแล้วครับป่ากล้วยพุ่นใกล้ๆพุ่นแล้วครับหมองสระพุ่น นี่ หน้าหมองนี้พุ่นติดคลอง ติดคลองน้ำ ของน้ำมัน ของน้าไร่ก็อยู่นี่ครับไร่หนึ่ง หน้ามันไร่ครึ่งก็ คลองเอาไปอีกครึ่งไร่ก็เลยประมาณไร่กว่าๆจังเนาะไร่หนึ่งนะครับ นี่งานนี้งานหนึ่งครับ งานนี้มา มานี่ มามาพี่ นี่เพิ่นแบ่งให้ แม่แม่เพิ่นแบ่งให้หม้องนี้ครับ ก็ต้องให้เราเฮ็ดกินไปก่อนแหละพี่น้อง เพราะว่า ของแม่เพิ่นก็ ต้องให้เพิ่นยังอยู่ก็ต้องให้เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่นนำแหละครับ เพราะว่าเพิ่นก็ เฒ่าแล้ว ตอนแรกๆก็ว่า บ่มีหญ้าพี่น้องเอ้ย มาสามมาหว่านปุ๋ยก็บ่เห็นหญ้าบัดตอนมัน ถอก โอ้ยหญ้าก็คักคือกันพี่น้อง แท้นี่ก็ต่ำ มีเงินซื้อน้ำมันสิมาดันหม้องนี้มันสูงอยู่นี่อันแท้ เออ พี่น้องมาอีกจุดหนึ่งแล้วครับ มาอีกหมองหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ นานาซักกับหมองนี้ครับ หน้านี้ละ ตามที่มองเบิ่งกะ ผ่านอยู่พี่น้อง หมองนี้มันตามหัวเขามันสามครับ นี่ครับ กำลัง เขาน้ำนม โอ้ยไม่ไผ่มาเห็ดสมบ่บ่นี่ มาสารของขังเลยนี่ โอ้หมอง บักใหญ่เออ จังอีดี ขอยาว ไม่ไผ่ ของผู้ใจ นาง แดดมันก็ หน้ามาไล่ยางเลยครับ ยาวไปฝุ่นนะครับฝุ่น ต้นพร้าวฝุ่น สะนี่ก็พังเจ็ดว่า ส่วนวิตีนนี่ครับโอ้ย ใจยังว่าสิขุดนี่มันใหญ่ขึ้นแล้วสิถม ตะกี้ก็บ่ใหญ่ส่ำนี้หรอกครับพังไว้เรื่อย ไปพุ่นพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่ง เขา ตัวนี้ก็เที่ยงแล้วครับ เที่ยงกว่าแล้วบ่ได้ เอาหน้างัวอยู่ พี่น้องมาสุด เป็นห่วงแต่งานนี่อะพี่น้องเอ้ยนี่ งานนี่ครับ น้ำมันบ่ถึงพี่น้องสูบน้ำใส่เอาสูบปีเลยว่าปีหน้ากัน บ่ได้ดันนะดินลงมาก็สิบ่เฮ็ดแล้วแหละ สูบ ใส่เครื่องสูบ ใส่น้ำมันเบิด ไปประมาณห้าหกร้อยพุ่นนะครับบ่ทันพออยู่นี่เอาเครื่องกลับบ้านไปแล้วบัด น้ำบัดแห้งแล้ว คิดว่าจะเอาเครื่องมาใหม่อยู่นี่ มันก็ถอเลยพี่น้องแต่ว่า แต่ส่วนเวตีนหมดแล้วครับส่วนน้ำฟูพี่ครับ ส่วนสุดๆพี่แหละมัน หนามมันโน่นนะมันหนามมันถึงหน่อย มันยังต้นนั้นยังแป้ยังเป็นยังแป้อยู่ ส่วน งานนี่กับบ้านไรก็กว่าแต่ว่าหัก แต่เบิ่ง กระถอกไปได้เก้าสิบกว่าแล้วเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว อีกก็ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับที่ยังบ่ทันถอก ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ ที่น่าจะเอาปุ๋ยมาใส่ใหม่ เอาปุ๋ยมาโผะทั้งยูเรียทั้งหัวงัว ตอนสวงน้ำมีแต่ตอนนี้น้ำแห้งไปแล้ว นี่ครับยังเขียวอยู่นี่ครับ แต่ส่วน ของอันหมองอื่นก็ยัง ถอกหมดแล้ว แต่เหลือส่วนนี้นะครับนี่ มุมนี้มุมเดียวเลย ยังบ่ทันก้มอยู่ ก็เป็นห่วงแต่หมองนี้นะครับแต่ว่าเริ่มก้มแน่แล้วแหละเบิ่งแล้ว สิถอกสิแก้ให้บ่สิทันหมู่บ่ล่ะครับนี่ นี่นะครับ สุด สุดแค่นี้แล้วมาเห็นน้ำปังครับ ด้านน้ำเอาขึ้นสูบน้ำใส่เอาส่วนฝั่งนี้ โอ้ยน้ำพุนก็เห็นได้แค่นี้นะครับ ช่วงนี้เขากำลังสิมาดันดินเนี่ยมันต่ำลงครับดันเนี่ยมันได้เห็นหน้าปังได้ นี่ดันลงไปพูนนี่มะหอย ตัวนี้เขารถมาจก หน้าของ พี่น้องกันนี่แหละครับ หน้ามุนแม่มุนยาย แบ่งกันออกได้คนละสี่ไร่ นี่ส่วนนี้ก็ของปู่จอยของน้องแม่ เรา มันสูงแห้งเห็นหน้าปังน้ำเขาบ่ได้ แล้วก็มานอนอยู่เสียงนะครับนอนอยู่หน้าสุคืนพองัวเรา กับหลาน ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้นะครับ อะไรกันยางเบิงเขา นี่ครับ แดดก็ฮ้อนแล้ว เที่ยงกว่าๆแล้วนาซักก็จะกลับบ้านไปเอาน้ำให้งัวแล้วครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆพี่น้อง